วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา พวกเรามารวมตัวกันที่วัดวิมุตยาราม
วิมุตยารามพิทยากร
กับกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความหมายและความทรงจำดีๆกิจกรรมทำบุญเลี้ยงอาหารเพลพระเพื่อร่วมกันสร้างกุศลและแบ่งปันความสุขในหมู่เพื่อนเก่า
คือบ้านที่สอนให้เรารักกัน ร่วมศิษย์เก่าเราเดินร่วมฝันหัวใจมันคงอยู่เพื่อมิตรภาพ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมในครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้ง
ใต้ร่มเงาแห่งวิทยา
พวกเรามาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บุพการีครูอาจารย์และเพื่อนผู้ล่วงลับซึ่ง
ความทรงจำพาใจเรากลับไป
ทุกเส้นทางที่เราได้ก้าวไกล
เป็นการระลึกถึงคุณความดีของทุกคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา
ในมิตรภาพที่ไม่จาง
หลังจากพิธีทำบุญเสร็จสิ้นพวกเราก็ได้ร่วมรับประทานอาหารเป็นเด็กวัดกินข้าวก้นบาตรด้วยกัน
เสียงหัวเราะและน้ำตาเคยมี เป็นพลังที่พาเรายังยืน
สร้างบรรยากาศอบอุ่นในหมู่เพื่อนให้ความรู้สึกเหมือนเรากลับไปยังวันเก่าๆอีกครั้ง
วันเวลาผันผ่านแต่ยังคืนสายสัมพันธ์ไม่เคยเลือนลาง
ในช่วงบ่ายพวกเราได้กลับมาเยี่ยมเยือนโรงเรียนเก่าที่เราเคยเรียนด้วยกัน
วิมุตยารามพิทยากร คือบ้านที่สอนให้เรารักกัน
ทุกมุมในโรงเรียนล้วนเต็มไปด้วยความทรงจำไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาโต๊ะประจำหรือห้องเรียนที่เคยมีเสียงหัวเราะและน้ำตา
ร่วมศิษย์เก่า เราเดินร่วมฝันหัวใจมันคงอยู่เพื่อมิตรภาพ
ปิดท้ายวันด้วยการเดินเล่นบนสะพานแห่งความทรงจำ สะพานที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราสมัยเรียน เสียงหัวเราะและเรื่องเล่าเก่าๆทำให้ที่นี่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ใต้ร่มเงาแห่งวิมุตยา
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแบ่งปัน
ความทรงจำพาใจเรากลับไป
ช่วงเวลาแสนพิเศษนี้ไปด้วยกัน
ทุกเส้นทางที่เราได้ก้าวไกล
กิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำบุญ
ในมิตรภาพที่ไม่จาง
เสียงหัวเราะและน้ำตาเคยมี
แต่ยังเป็นการเติมเต็มมิตรภาพและความทรงจำดีๆที่เราต่างหวงแหน
เป็นพลังที่พาเรายังยืนวันเวลาพันผ่านแต่ยังคืนสายสัมพันธ์ไม่เคยเลือนลาง
วิมุตยารามพิทยากร คือบ้านที่สอนให้เรารักกัน ร่วมศิษย์เก่าเราเดินร่วมฝัน หัวใจมันคงอยู่เพื่อมิตรภาพ